พบกับมาสเตอร์เมตไตรนะครับ วันนี้มาสเตอร์เมตไตรจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาคีย์บอร์ดนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านโน้ตเป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
Today we have to learn about basic keyboard. ทฤษฎีแห่งเสียงดนตรี ก่อนที่เราจะเรียนกันให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาก่อนนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ Good day, my student. สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนวิธีการเล่นคีย์บอร์ดเบื้องต้นที่นักเรียนควรรู้นะครับ ก่อนอื่นเรามาฝึกอ่าน conversation กันก่อนนะครับ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna.
Power of Think พลังความคิด มีอยู่ ห้า ด้านนะครับ Writing พลังการเขียน Thinking พลังการใช้สมอง Reading พลังการอ่าน Presenting พลังการนำเสนอ Speaking พลังการพูด ก่อนที่เราจะไปเรียน เราไปทบทวนความรู้กันก่อนนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ได้รู้จักชื่อคีย์ต่างๆ บนคีย์บอร์ดกันแล้วนะครับ และนักเรียนได้ปฏิบัติคีย์บอร์ดในมือขวาและมือซ้ายไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องที่เราเคยเรียนกันไปนะครับ สเกล C major ก็คือ บันไดเสียงที่ประกอบไปด้วยโน้ต แปด ตัว ได้แก่ตัว โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ทบทวนเรื่องการอ่านโน้ตดนตรี โน้ตตัวแรกก็คือโน้ตตัวโดเสียงกลางนะครับ โน้ตตัวโดเสียงกลางจะอยู่ทับเส้นพิเศษหรือเส้นน้อยนะครับ และจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว C นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเรนะครับ โน้ตตัวเรจะอยู่ใต้เส้นที่หนึ่งและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว D โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมีนะครับ โน้ตตัวมีจะอยู่ทับเส้นที่หนึ่งและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว E นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวฟานะครับ โน้ตตัวฟาจะอยู่ในช่องที่หนึ่งและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว F นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวซอนนะครับ โน้ตตัวซอนจะอยู่ทับเส้นที่สองและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว G โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวลานะครับ โน้ตตัวลาจะอยู่ในช่องที่สองและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว A นะครับ โน้ตตัวต่อไปที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือโน้ตตัว T นะครับ โน้ตตัว T จะอยู่ทับเส้นที่สามและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว B นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวโดเสียงสูงนะครับ โน้ตตัวโดเสียงสูงจะอยู่ในช่องที่สามนะครับ หรือเรียกเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว C และโน้ตตัวต่อไปที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ก็คือโน้ตตัวเรเสียงสูงนะครับ โน้ตตัวเรเสียงสูงจะอยู่ทับเส้นที่สี่นะครับ และจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว D โน้ตตัวต่อไปก็คือ โน้ตตัวมีเสียงสูงนั่นเองครับ โน้ตตัวมีเสียงสูงจะอยู่ในช่องที่สี่นะครับ และจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว E โน้ตตัวต่อไปก็คือ โน้ตตัวฟาเสียงสูงนั่นเองครับ โน้ตตัวฟาเสียงสูงจะอยู่ทับเส้นที่ห้านะครับ โน้ตตัวฟาเสียงสูงจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว F และโน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวซอนเสียงสูงนะครับ โน้ตตัวซอนเสียงสูงจะอยู่บนเส้นที่ห้านะครับ ให้นักเรียนสังเกตดูดีๆนะครับ และโน้ตตัวซอนเสียงสูงจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว G ในการเรียนครั้งที่แล้ว มาสเตอร์ได้สอนนักเรียนให้อ่านโน้ตในแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่สอง ในห้องที่หนึ่งและห้องที่สองนะครับ ในครั้งนี้เราจะเรียนอ่านโน้ตกันในห้องที่สามและห้องที่สี่นะครับ เรามาทบทวนการอ่านโน้ตกันก่อนครับ ให้นักเรียนอ่านโน้ตในห้องที่หนึ่งและห้องที่สองไปพร้อมกับมาสเตอร์ได้เลยนะครับ one two three four โด เร มี ฟา เร มี ฟา โซ เราไปเริ่มเรียนอ่านโน้ตในห้องที่สามและห้องที่สี่กันเลยครับ โน้ตตัวแรกของห้องที่สามก็คือโน้ตตัวฟานะครับ โน้ตตัวฟาบรรทัดบนก็คือโน้ตตัวฟาเสียงสูงจะอยู่ทับเส้นที่ห้านะครับ และโน้ตตัวฟาเราจะเรียกเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว F นะครับ ไปโน้ตตัวต่อไปกันเลยนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมีนะครับ โน้ตตัวมีจะอยู่ในช่องที่สี่นะครับ ในบรรทัดห้าเส้นก็จะมีห้าเส้นใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีสี่ช่องนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเลนะครับ โน้ตตัวเลจะอยู่ทับเส้นที่สี่นะครับ โน้ตตัวเลจะเรียกเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว D นะครับ และโน้ตตัวสุดท้ายของห้องที่สามก็คือโน้ตตัวมีนะครับ โน้ตตัวมีจะอยู่ในช่องที่สี่นะครับ แสดงว่าในห้องที่สามจะมีโน้ตตัวมีอยู่สองตัวนะครับ ให้นักเรียนอ่านโน้ตในห้องที่สามไปพร้อมกับมาสเตอร์อีกหนึ่งรอบนะครับ one two three four ฟา มี เร มี Good job เก่งมากครับ ไปเรียนในห้องที่สี่กันต่อเลยนะครับ โน้ตตัวแรกของห้องที่สี่ก็คือโน้ตตัวฟา โน้ตตัวฟาจะอยู่ทับเส้นที่ห้านะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมี โน้ตตัวมีจะอยู่ในช่องที่สี่นะครับ และโน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเรนะครับ โน้ตตัวเรจะอยู่ทับเส้นที่สี่นะครับ ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ โน้ตสามตัวแรกในห้องที่สี่จะเหมือนโน้ตสามตัวแรกในห้องที่สามเลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และโน้ตตัวสุดท้ายของห้องที่สี่ก็คือโน้ตตัวโด โน้ตตัวโดเสียงสูงจะอยู่ในช่องที่สามนะครับ นักเรียนยังจำได้หรือเปล่าครับ ว่าโน้ตตัวดำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับกี่จังหวะครับ เรามาตอบไปพร้อมกันเลยนะครับหนึ่งจังหวะเก่งมากครับ ให้นักเรียนอ่านโน้ตในห้องที่สี่ไปพร้อมกับมาสเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ one two three four ฟา มี เร โด Good job เก่งมากครับ ครั้งต่อไปให้นักเรียนอ่านโน้ตตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนจบห้องที่สี่ไปพร้อมกับมาสเตอร์นะครับ one two three four โด เร มี ฟา เร มี ฟา โซ ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด สุดท้ายนี้ มาสเตอร์อยากให้นักเรียนฝึกฝนให้ชำนาญ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet ส่งนะครับ